นักวิ่งมาราธอนเผชิญกับการทำเวลาไม่ดีมีสาเหตุ จากมลพิษทางอากาศที่สูงขึ้น แต่เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตกใจ หรือไม่ที่นักวิ่งจะถูกฝุ่นละอองขนาดเล็ก ที่เรียกว่า PM2.5 ประสบผลกระทบในการวิ่งของพวกเขา มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่ากลัวเมื่อพิจารณาว่ามลพิษทางอากาศ สามารถส่งผลต่อสุขภาพและการวิ่งของเราได้อย่างรุนแรงการวิจัยที่ลงตัวลงเอยแล้ว เป็นคำตอบสำหรับคำถามนี้มันเป็นเรื่องที่น่าตกใจ และน่ากลัวที่จะเห็นว่ามลพิษทางอากาศสามารถส่งผลต่อการวิ่งของเราได้อย่างรุนแรงการวิจัยที่ลงตัวลงเอยแล้ว เป็นคำตอบสำหรับคำถาม นี้ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยบราวน์ได้ศึกษาการวิ่งมาราธอนของนักวิ่งในเมืองใหญ่ๆของสหรัฐอเมริกาเช่นนิวยอร์กซิตี้บอสตันและลอสแอนเจลิสพบว่าเมื่อมีมลพิษทางอากาศสูงขึ้นนักวิ่งจะทำเวลาได้ช้าลงตัวอย่างเช่น ฝุ่น PM 2.5 ที่เพิ่มขึ้นในอากาศจะทำให้เวลาเข้าเส้นชัยของผู้ชายช้าลง 32 วินาที และผู้หญิงช้าลง 25 วินาทีมันเป็นเรื่องที่น่าตกใจเมื่อพิจารณาว่ามลพิษทางอากาศสามารถส่งผลต่อการวิ่งของเราได้อย่างรุนแรงการวิจัยที่ลงตัวลงเอยแล้วเป็นคำตอบสำหรับคำถามนี้ แต่เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตกใจหรือไม่ที่นักวิ่งจะถูกฝุ่นละอองขนาดเล็กที่เรียกว่า PM 2.5 ประสบผลกระทบในการวิ่งของพวกเขา มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่ากลัวเมื่อพิจารณาว่ามลพิษทางอากาศสามารถส่งผลต่อสุขภาพและการวิ่งของเราได้อย่างรุนแรงการวิจัยที่ลงตัวลงเอยแล้ว เป็นคำตอบสำหรับคำถามนี้ ฝุ่น PM 2.5 สามารถเข้าสู่ปอดและกระแสเลือดทำให้เกิดการอักเสบ ซึ่งส่งผลกระทบต่อสมรรถภาพการวิ่งและอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพมันเป็นเรื่องที่น่าตกใจเมื่อพิจารณาว่ามลพิษทางอากาศสามารถส่งผลต่อการวิ่งของเราได้อย่างรุนแรงการวิจัยที่ลงตัวลงเอยแล้ว เป็นคำตอบสำหรับคำถามนี้ นักวิจัยได้พบว่าแม้แต่ในกลุ่มคนที่มีสุขภาพดีมลพิษทางอากาศก็ส่งผลกระทบที่สำคัญถึงแม้จะเป็นเล็กน้อยก็ตามมันเป็นเรื่องที่น่าตกใจเมื่อพิจารณาว่ามลพิษทางอากาศสามารถส่งผลต่อการวิ่งของเราได้อย่างรุนแรงการวิจัยที่ลงตัวลงเอยแล้ว เป็นคำตอบสำหรับคำถามนี้ มลพิษฝุ่นละอองส่วนใหญ่มาจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลเช่นเผาไหม้ถ่านหินน้ำมันหรือก๊าซธรรมชาติเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าไอเสียจากรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซินหรือดีเซลก็มีส่วนทำให้เกิดเช่นกันเช่นเดียวกับไฟป่าการเผาขยะหรือการเผาไม้เพื่อประกอบอาหารหรือให้ความร้อนมันเป็นเรื่องที่น่าตกใจเมื่อพิจารณาว่ามลพิษทางอากาศสามารถส่งผลต่อการวิ่งของเราได้อย่างรุนแรงการวิจัยที่ลงตัวลงเอยแล้วเป็นคำตอบสำหรับคำถามนี้ การสัมผัส PM 2.5 ในช่วงเวลาสั้นๆก็อาจเป็นอันตรายได้ฝุ่นละอองขนาดเล็กเหล่านี้สามารถเข้าไปลึกถึงปอดและเข้าสู่กระแสเลือดทำให้เกิดการอักเสบไอหรือแน่นหน้าอกสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวอาจทำให้โรคหอบหืด หรือหลอดลมอักเสบรุนแรงขึ้นและอาจกระตุ้นให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองหรือหัวใจวายได้มันเป็นเรื่องที่น่าตกใจเมื่อพิจารณาว่ามลพิษทางอากาศสามารถส่งผลต่อการวิ่งของเราได้อย่างรุนแรงการวิจัยที่ลงตัวลงเอยแล้วเป็นคำตอบสำหรับคำถามนี้ ถึงแม้ว่าคุณภาพอากาศในหลายพื้นที่ของสหรัฐจะดีขึ้นเนื่องจากความก้าวหน้าในการควบคุมมลพิษแต่ความกังวลเกี่ยวกับการเพิ่มขึ้นของมลพิษในระยะสั้นกลับเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะจากควันไฟป่าทั่วภาคตะวันตกของสหรัฐ และแคนาดาขณะเดียวกันรัฐบาลทรัมป์ยังคงดำเนินการยกเลิกกฎระเบียบหลายฉบับรวมถึงข้อจำกัดเกี่ยวกับมลพิษจากท่อไอเสียและปล่องควันมันเป็นเรื่องที่น่าตกใจเมื่อพิจารณาว่ามลพิษทางอากาศสามารถส่งผลต่อการวิ่งของเราได้อย่างรุนแรงการวิจัยที่ลงตัวลงเอยแล้วเป็นคำตอบสำหรับคำถามนี้ นักวิจัยได้ใช้แบบจำลองการเรียนรู้ของเครื่องเพื่อประเมินระดับ PM2.5 ตามเส้นทางวิ่งมาราธอนในแต่ละวันโดยอ้างอิงจากค่าที่อ่านได้จากสถานีตรวจวัดพบว่าการวิ่งมาราธอนที่ลอสแอนเจลิสมีระดับมลพิษเฉลี่ยสูงสุดโดยประมาณและใช้เวลาเข้าเส้นชัยเฉลี่ยที่ช้าที่สุดในบรรดานักวิ่งมันเป็นเรื่องที่น่าตกใจเมื่อพิจารณาว่ามลพิษทางอากาศสามารถส่งผลต่อการวิ่งของเราได้อย่างรุนแรงการวิจัยที่ลงตัวลงเอยแล้วเป็นคำตอบสำหรับคำถามนี้ อย่างไรก็ตามงานวิจัยก็ยังพบว่ามลพิษทางอากาศที่สูงขึ้น ทำให้นักวิ่งเข้าเส้นชัยช้าลงกว่า 2.6 ล้านครั้งแม้ว่า จะเป็นคนละปีกันก็ตามมันเป็นเรื่องที่น่าตกใจเมื่อพิจารณาว่ามลพิษทางอากาศสามารถส่งผลต่อการวิ่งของเราได้อย่างรุนแรงการวิจัยที่ลงตัวลงเอยแล้วเป็นคำตอบสำหรับคำถามนี้ นักวิจัยตั้งทฤษฎีว่านักวิ่งมาราธอนระดับแนวหน้าจะสามารถรับมือกับมลพิษทางอากาศและความเครียดจากสิ่งแวดล้อมอื่นๆได้ดีกว่าแต่ใช่ว่าจะต้องเป็นเช่นนั้นเสมอไปเนื่องจากนักวิ่งที่เข้าเส้นชัยเร็วกว่าค่าเฉลี่ยมักจะวิ่งได้ช้าลงซึ่งอาจเป็นเพราะว่าพวกเขาหายใจเอาอากาศเข้าไปมากกว่าและวิ่งเร็วกว่าโดยสูตร A